ปกติมันจะ8กิโลลิตรอ่ะตอนนี้20กิโลลิตรอ่ะพี่ เครื่องตัวนี้เครื่อง 3,000 ดีแม็กตัวเก่าตัวนี้ ปกติมันจะไม่ไหลอย่างนี้ เครื่องมันจัดไป <laughs> ตัวนี้คอมมาเร็วปี207ใช่พี่
6 05 05 06
20 206 05 06ตัวนี้ 3,000 ตัวนี้คอมมาเร็ว ถ้าทดแล้วก็20กิโลลิตรเห็น เฮ้ย ข้างหน้าด่านนี่ป่ะพี่ งานเข้าแล้วด่าน <laughs> เมื่อเจอด่านแล้วก็ลงคลิปต่อ <laughs> ตรงนี้โอ้ตามจริงมันไม่น่าตั้งนะด่านตัวเนี้ย มันเป็นอะไรนะเขตอะไรน่ะ
ตรงนี้กลับได้ไหม
ตรงนู่นพี่ไป ปกติยา8กิโลลิตร9กิโลลิตรตอนนี้ก็เปลี่ยนเฟืองแล้วก็20กิโลลิตร เครื่อง 3,000 ตอนนี้ นะฮะ จวดเลยนะ <laughs> เดิมๆด้วยเนี่ย <laughs> ไหลอย่างเดียวโคตรไหลแล้วพี่เนาะ
เป็นเกียร์ห้านู้นเลย
โอ้ไหลมากเลย รอบ 2,000 ก็ร้อยประมาณ100 110ประมาณนี้รอบ 2,000 ประหยัดประหยัดเลย
เกียร์ห้าเกียร์ห้านี่เห็นชัดๆเลยเกียร์ห้า
ครับ คนราคาเลยนะพี่เนาะ เนี่ยขับทางไกลก็สบายไม่ต้องไป <laughs> ปกตินี่ เครื่องเดินอย่างเดียว <laughs> รถไม่เดิน <laughs> น้ำมันหันไปทีหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเลี้ยวขวาพี่
ลอย ลอยมันช่างว่าเกียร์ห้า
ครับ ยูเทิร์นกลับ เห็นไหมแป๊บเดียวถึงแล้วใช่ไหม ไหล
ไหลไหลไหล เกียร์ห้า
<laughs> ครับ เกียร์ห้าปกตินี่มันจะเครื่องมันจะดังมากเลยนะพี่
ทื่อๆเครื่องมันจะห่อยังไงไม่รู้
ใช่ ใช่มันจะ พอเหยียบหมดแล้ว <laughs> กำลังเหยียบหมด
นี่ยังไม่สุด
ครับ
ยังไม่สุดเลยเนี่ย
โอ้ยังไม่สุดเลย
ยัง
โอ้เดิมๆนะเนี่ย
เหลืออีกนิดนึง
<laughs> เครื่องเดิมนะเนี่ย เอายังไงล่ะพี่ <laughs> เอาอย่างนี้เลย <laughs> ตัวแรง ใครจะตามทันอะไรเงี้ย ไปอย่างเดียวเลย <laughs> โคตรไหลอ่ะ
รถร้อยไม่ใช่ละรถร้อยเลยมันต้องร้อยกว่า
<laughs> ประมาณตอนนี้พี่ขับประมาณ120อ่ะรอบ2,000นิดๆน่ะ ไม่แก่ไปเลยนะ
ไม่ใช่รถร้อยมันต้องเร็วมันเร็วทำไมมันเร็วจัง
<laughs> มันเร็วกว่า100ใช่ไหม
มันต้องเร็วกว่าร้อยไม่ขึ้นร้อยนะ
<laughs> แต่เร็วกว่า100เดี๋ยวพวกเอ้ยมันทำไมไปไวเนี่ย <laughs> โอเคขอบคุณพี่มาก
เอา
โอเคนะพี่นะ
ครับ
โอ้คนละคันเลย